มันก็สิ้นเปลือง
ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ ลงแล้ว
เอาแล้วกินพื้นที่ใช่ไหม
ใช่กินพื้นที่ถอยนิดนึง ใช่ รู้รู้แบบได้นานเกินเออเออมาใช้อัดนานแบบนี้
เออไหนอ่อนเหรอ
มัดเหมือนไม่ได้มัด
คุยได้คุยได้ปรึกษาทักมาได้มีงบเท่าไหร่
โอ้โหไอ้เหี้ย
เล่นเบรกไม่ได้เลย
โต๊ะตรงนี้นะถ้าโต๊ะตรงนู้นเนี่ย
ทำให้นั่นเนาะ เป็นคิดนะ ก็ดีก็ดีเด็กก็สองแต่ถ้าสิบแปดก็ตรงนี้นะเนี่ยคือสิบแปด ไม่ได้
ไม่เป็นไร
สิบแปด
ตรง
กินแรงกินแรง กินแรงกินแรงโอ้ยโอ้ยลากทั้งตัว ใครอยู่ต่ำกว่ากันครับ ในกล้องเห็นหมดเลย มีใครเล่นไหมมีใครเล่นไหม
ดันไปเลย
หน้าคนมันจะฝืนไง
ฝืนไป ดันไป หลุดไปเลย เดินเดินใหม่ ดันไป
ไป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  ระวังนิ้วโป้งหลุดนะ เมื่อกี้กำแต่นิ้วโป้งเลยสุดยอด สุดยอด ไปอย่ากลัวพี่อุ้ย
เฮ้ยวันนี้เขาไม่เปิดไฟให้เรา
เออพี่ผมถ่ายลำบากเลยนะ
ตรงนู้นตรงนู้นเปิดตรงนี้ไม่เปิดไม่ปกติมันเปิดให้นะแต่วันนี้มันเหมือนแกล้ง
เขาหมั่นไส้มาพี่ดวงเดียว
After
แรงนะ อุ้ย อุ้ยถ่ายไว้หมดเลยนะเนี่ย
มีมีประมาณเดียวประมาณเดียว
Go strap go strap
ที่ที่สอง
F ใช่ไหม
ยิ่ง F น้อยแสงยิ่งสว่าง
ใช่มืดเฮ้ยสว่าง
ขอเฮียบ
ไม่ได้ F ไหล
F ไหลเล่น F ไหล
F
ถ้ายิงถ้ายิง
เปลี่ยนครับ
ถ้ายิงซูมเยอะมันจะมืดยิงมืด สว่างจัด
อุ้ยอุ้ย สุดยอดขนุนสุดยอด โอ้
ต้องแตบต้องแตบ
พี่พี่เป็นพี่
This this oh, open open open. Okay, close thumb.
กับเลนเลนเลนคิด
And I go first here, okay? After go go.
มีอะแดปเตอร์ใช่เพิ่งเพิ่งเพิ่งมีต่อที่
One more, one more.
ไม่รู้อ่ะถ้ามีงบเท่าไหร่
ก็เดี๋ยว
Grip, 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 grip. I go fair grip.
เฮ้ยอ๋อของพี่มันถ้าเกิดจะเอาเลนด้วยไง
Wrist, wrist, thumb,
พี่มีเลนส์นี่ไง
thumb, and go close.
เลนส์ห้าสิบ f หนึ่งจุดแปด
Go!
โอ้
One more. <laughs> One more. Okay, let me just readjust this
ระยะ
so you can play more. Okay, tight, tight.
โอ้ชอบกินสตูเหรอ
Okay. Okay.
ทำไมอ่ะไอ้
Here, here, here.
ก็เลยกินหมดแล้วกัน
Okay.
อันนี้แบบแม่ง
Low, low.
กินไม่อิ่มว่ะ
Yeah, okay, sorry. Thumb, thumb.
แค่แค่ข้าวสี่กล่องที่ลง story ไป
Wrist, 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 wrist.
เป็นนี่
No, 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 no go, no go. Wrist, wrist. Ready, go! <laughs> That's it.
วันไหนเราจะได้เล่นกับขนุนแบบนี้บ้างอ่ะ
What, you wanna go more or remove?
น่าจะอีกนานเนาะ
Remove. No go, no go, no go, no go. Up. Wrist, ready, go! Fair, fair, all right. One more?
Right อีกรอบปะเอาวันมาวันมามีวันวัน
Okay. You wanna go top roll or just fair grip?
Just fair good.
Fair grip, okay. Okay. Wrist, thumb, thumb, close. Nope, nope. Ready, go!
ชกไว้ชกไว้
Die, die, die. Wrist, no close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 .
นี่แบบ ต้อง ช่วงนี้ต้องลดลงเจ็ดห้าแม่ง
Open, open.
อ๋อ
โคตรเหนื่อย
Okay.
แต่ไม่ได้เหลือตาฮะผมแค่เหลือตา
Wrist, no, ready, go!
ให้น้องไบร์ทบอกว่าต้าชนะไบร์ทไม่ได้ไบร์ทเชื่อต้าไม่สบายเลยเพราะฉะนั้นต้าไม่ต้องไปกู้มือ
I
มันต้องแตกแล้ว
slip.
Stop.
แต่
One, one, again. No, no, with him. Okay.
ไผ่ไผ่
Then wrist, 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 wrist. Ready, go!
แย่
เอาไปมาแล้วคุ้ม
เออคุมมือไว้คุมมือไว้
Yeah. Go, play, play, play!
มือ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 
No whistle, no whistle.
ตามมือไปตามมือไป
ดึงหาตัวดึงหาดึงหาตัวดึงหาตัว
มือมือคุมมือดี
ดึงไว้ดึงไว้
protection ไว้เออสวยลิ้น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 เออ
Okay, shake hands and then yep, do it. Go!
เคย
ว้าว
เห็นด้วยโอ้โหจะลองแบบเนี้ย
No, that's my, that's my end. Go!
ย้ายไปไป
เสียมุมนี่คือต่อ เขาไม่ได้เลยวะ อ่า เกือบเข้าหน้า อ่าอันเนี้ยมันจะนิ่มกว่าก่อน
เย็ด
โอ้ยไฟด้วย
โอ้ยสตาร์
นี่ไง
เย็ดไอ้เหี้ย
ดาราดังดาราดังท่านหนึ่ง
โอ้ยสตาร์
เหมือนอันนี้เลยอ่ะอะไรวะไอ้ไอ้ไม่ใช่ไทยแฟนเลยนะ เหมือนแมทเลยอ่ะโห
อันนี้ไว้ pronation หรือ hammer
ได้หมด
ใช่ก็จะเป็นตัวสีเขียว
แต่ว่าผมแปลว่า
สีเขียวจะเป็น
มันนุ่มๆอ่ะ
ในแต่
สตังค์ไปสตังค์
ไอ้แบบเนี้ย
สตังค์
มันลง
กูได้กูได้เสียง
ประเด็นคือเชือกที่มันเชือก
มันหมายถึงว่ามันไม่มี
มันเป็นแบบเชือกประมาณร่มข้างในข้างนอก
เอาว่ะเขาฮุกว่ะทั้งคู่เลย
มันมันไม่ใช่นิ้ว
พี่ตังเร็วพี่ตัง พี่ตังพี่ตังอย่าพึ่งพี่ตังอย่าพึ่งพี่ตังอย่าพึ่ง พี่ตังมันต้องฝืนพี่ โอ้ยลากไปทั้งแขนเลย
แขนไปด้วยอ่ะอีกรอบได้ไหม
นี่ยังไม่แขนถึงนะไม่ยก
Who loses gay?
โอ้ เสียดาย
I will give you
Oh, never mind. I don't want it.
โอเค
ไม่ไม่นะคุณมาขนาดนั้น แล้วผมมาแล้วใช้กี่แล้ว
กูวัน
น้องเลย ชกไว้ชกมาโดนอ่ะ มันคือเขาบ้า ห้าเขาบ้า
กูจะมา He he asked me what did you and
ใช่เกือบ
โอ้ a lot.
เปิดเปิดได้เลย
Never mind. Innocent, man. Yeah. No one destroyed the
ถ้าผมแพ้พี่นี่สาม เกือบจะฟันก่อน ใครใครแพ้ก่อน
โชว์ได้ตัวเนี่ย
แต่คนอยู่น้อง
จะได้หลงทาง อย่างเมื่อกี้มันเสียง คลิปที่ผมกินนะ
หวานหมูแล้วล่ะ
ตึงเหรอครับ ตัวนั้นบอสไงไม่อยากไปยุ่ง
แยกไกลไม่ทำ
อ่า
เราเป็นเราเป็นแบบสายไรเป็นไปจากข้อมูล
เนี่ยแต่เขาปั้นแพ้แพ้ตามที่ไม่ตัดแพ้ แต่พี่มีชนะมาแพ้มาแต่ส่วนใหญ่จะแพ้เยอะ อย่างขาที่ปลอมอะไรไม่ในขนาดแฝง แฝงอะไร
ผมยังไม่แข็งพอพี่ อาร์มอาร์มานิว
ที่งอที่แล้วก็
โอเค let's go one two three.
อีกทีนึง อีกทีนึง เล่นได้เบาลงแต่ว่า อีกทีนึง อ่า ฝึก pronation เยอะๆครับแต่ว่าดีดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ
ใช่ ใช่เดียว ขอบคุณครับพี่ว้าว
โอ้ว้าว
อีกรอบแล้ว
Some people they they can do all day and stay strong, but like some other people they just they can maybe push for thirty minutes and then they just boom.
ช่วย skill skill วีมันหนัก
ไม่ซ้ายผมไม่หนัก
โอ้โห เอาต่อเลย ซ้ายหนักแต่เรา กดพี่ไม้ได้ เห็นในคลิป
วันนั้นพี่ไม้แกไม่เหลืออะไรแล้ว
ไม่มีไม่กี่คนกดแกได้อะไรเงี้ยคนได้
แต่ไหม
ใส่
โอ้โห
เฮ้ยอย่าออยดิมันมันกด
ไม่เมื่อกี้กันมันอ่อยเมื่อกี้
ไม่ดีก็
เข้าแล้ว
สู้วีไม่ค่อยได้
ตัดไฟไปได้เลย
ซ้าย
ตัดไฟไปนี่
แพ้แรงครับ
ห้านาทีแล้ว
ถ้าสู้ตอนสด โอ้ยสวย
ขวาไหม
เฮ้ยยังไม่ได้ลองซ้าย
หัวไหล่ครับหัวไหล่
ปอมุม top พี่มุมบิด ไม่ใช่ แล้ว back pressure ความดึง มา อ่าถูกต้องอย่างนั้นแหละ อันเนี้ยมุมบิด top ถ้าสวยจะดึงต้องดึงไปด้วย ดึงให้เข้า Ready go ถูกต้องพี่ปอสวยแบบนี้เลย แบบนี้เลย
ธรรมดาผมแพ้เขาแล้ว
เอาหมดเหรอ
เขาหมดเขาหมด
ฮะ
เขาหมด
อุ้ยซ้ายงัดบอร์ดนี้เลย
โอ้สุดยอดมาพี่ป้อมาครับ
pronation พี่ป้อ
โอเคครับ
บอแขนตามแขนแขนตามพี่แขนตามแขนตามไปรับก่อนนะ
ระวัง ที่ภูมินะ
ยังอยู่ครับยังอยู่ครับยังอยู่
แขนแขนแขนตามไปรับก่อนนะแขนตามไปรับก่อน
เอาเปลี่ยนบอร์ดอันตรายเลย
อ๋อ
pronation
ระวังระวังแขนตามด้วย
ระวัง ระวัง
ระวังแขนระวังแขนโอ้ยน่ากลัว
โอเค อ๋อมา
เดี๋ยวกลับพร้อมกันนั่นแหละแต่ว่าผมขออีกสักคนสองคน
พี่ขอสักเป็นล้านเลย เอาสุดไปเลยพี่มาหาเอาสุดไป
Good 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 come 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 up come up come อ่าโอเค
ได้หมดได้ได้ได้
ไม่เจอ
แมทเจอตัว
โอ้ว้าว
ไม่พี่รู้สึกว่าพี่รู้สึกว่าฝั่งซ้ายพี่อะฝั่งเราเร็วอะเร็วฝั่งขวา
ดิวไปห้องน้ำก่อนดิว
เจอห้องน้ำแล้วล่าสุด น่ากลัวว่ะ
<laughs>
Okay. You want ready to go? You want ready to go? No. Just try. One, two, three, go.
ใครใครเรียกยูโรเฮ้ย
Try his pinky. Try his pinky.
เอ
Like go
อ
ไม่ใช่ผมนะไม่ใช่ผมนะ
right and then back.
เดี๋ยวเดี๋ยวรูปเลย
เฮ้ยยูโรนะผม
เดี๋ยวรูปเลยทำแบบ
And then one, two, three, go.
แคส ทำไหมใช่เหมือนเหมือนที่ผมเคยทำอย่างเงี้ย
แต่รอบเดียว
Two.
เหมือนในช่องยูโรผมที่ผมเคยทำอ่ะ
Yeah.
แต่แบบ
Like he gave his pinky so yeah, he can rise.
ช่องที่ช่องไอจีใช่ไหม
ใช่เหมือนในจีเลย
อ๋อไอ้พอร์ตแฟอ๋อไอ้แคส
อย่างเงี้ย
Yeah, go.
เออใช่
ถ้าผมทำจริงผมจะมีแค่แบบในตัวกล้องในตัวกล้องเดียวใช่ไหม
ได้ได้เพราะ ว่า
That's the thing with them.
ฟังมวย
If they go like this, you go. In uh, like dangerous position. Go!
โอ้ oh my god
Wow! Okay, one more. I'm not ready for that.
อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งเข้าอีกรอบหนึ่ง
Go!
โอ้ go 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 good
Yes.
โอ้
I don't want to get embarrassed with my teacher.
<laughs>
Ready go.
ยืมไว้ก่อนกินแรงเข้าไป
เปิดได้แล้ว
สวยสวยค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไปกินแรงไปกินแรงไป Do your best do your best do your best อ้าวเฮีย
Ready go.
Nice nice a little bit เอาอีกเอาอีกนิดเดียวนิดเดียวเพรสลงไปได้ปะ
Yes.
อย่าให้เขาเขาดิ
ไอรี่ไอรี่
เฮ้ยเดวอนเหรอพี่ฟิล์มแม่งเล่นกันชิบหายไว้บอดแล้วเนี่ยไอรี่อะ
เกิดอะไรขึ้นนะบ้าพลังอ่ะ
บ้าพลังมาก
วันนั้นชวนผมไปฟิตเนสที่ดินแดง
คิงมีคิงมี
ไม่รู้จะไปยังไงกันดีคุยกับเพื่อนอยู่
เลยแต่แม่งเทรนโหดมากโอ้แต่ขนุนไม่กดกูตอนเจ็ดได้นะเออ
ได้อยู่แล้วครับพี่ถ้าเราไม่สดอ่ะน้องก็หนักอยู่
ได้คุณต้องบอกขนุนอยากลองกับพี่ตอนเจ็ดไหม เงียบเลย
รันได้ไหมรันได้ไหม
ขนุนนะก็ไอ้วันที่สิบเอ็ดรอบก่อนนะพอมารู้คุณแรงหมดแล้วมันมันเอาใหญ่เลย มันเอาเอากูรัวเลย
เฮ้ยแต่ละดังมา แต่ละดังนะ
ก่อนว่า
หนึ่งสองสามครับ
ถ้าเจ็บตัวได้ไม่ได้
เพราะว่าพักจากวันนี้ไม่นาน
เออ เราอาจจะเจ็บตัวยาวไป
ได้ดึงไปกันเลย คอนชั่นไป
แต่ผมใกล้อยู่ไงเดี๋ยวดูก่อน
เออเด็กใกล้ กิโล ถึงป่ะ
ประมาณนั้นไม่ไกลมาก
เออพอดี
เริ่มล้า หนักอยู่นะเนี่ย
มันแบบ
เฮ้ยเมื่อกี้ใคร
ที่ดีมาก็มีน้อง
แรงแค่ก็
ขวาได้ไหมพี่
อ๋อใช่ใช่ใช่
ขวาได้ไหมพี่
เอาดิ เก็บโพเนชั่น รับได้เดียวเนี่ยอุ้ยหนัก หนักอยู่พี่
ดีมันจะไม่มีอุปกรณ์เนี่ย มันจะมันมันเต็มงบมาสามพันเพื่อสามอุปกรณ์ที่กูกูเล็งไว้พอ
หืม
ต้องรอมีอุปกรณ์กันอันนี้ยังไม่ยังไม่เต็ม
ขอลองนะครับ
หนักเว้ย
ไม่ลงไม่ลงอย่า
ยอมยอมหมดแล้ว
อุ้ยเหี้ยนะ
แต่ว่ามันจะยากแค่
ไป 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 ท็อปปิ้งต้องเพิ่มใหม่ แรงลากต้องเพิ่มใหม่ back pressure ต้องเพิ่ม
แต่เป็นเยอะ
เพิ่มกว่าทุกอย่างเลยนะ biceps biceps น่าจะพอได้อยู่แต่ back pressure
ถ้าถ้าฮุกมันต้องเล่นอกด้วยไหม
ใช่ต้องเล่น
แน่น
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวพี่นีบอก
เหมือนเราเล่นไฟอ่ะ
มา
เฮ้ยอะไรมีสัมผัสกันด้วยเหรอ
นีบอกว่า นีบอกนิดนึงแล้วไป
โอ้ยเหี้ย
ไอชาร์จไอชาร์จเนี่ย
เอาเลย
ชาร์จ
กล้องให้พี่ซื้อเท่าไหร่
ถ้าตอนแรกๆแสนหนึ่งครับรวมเลนส์นะตอนนี้เหลือประมาณหกหมื่นห้าหมื่นแล้ว ลดไปเยอะอยู่นะ
เพราะถ้ากล้องมันหมุนตรงนี้จะเป็นอะไรมันจะซูมเข้าซูมออก
ซูมไงซูมไงซูมซูม แต่ซูมนี่คือถือว่าซูมนุ่มมากแล้วดูนะ
หมดละ
เห็นปะนุ่มมาก
หมดละหมดละหมดแล้วเหรอ
อืม ให้ผมไปเล่นใช่ไหมขอบคุณครับ
พี่ชื่ออะไรนะ
ชื่อแม็ก
ได้เลย
เขาชื่ออะไร
ชื่อว่าเราแต่มันต้องมีอุปกรณ์ก่อน
แต่หลังๆไอ้นี่เริ่มไปเป็นตากล้องแล้ว
อะไรอ่ะที่รักเขาคิดถึงอะไรเนี่ยอ๋อไม่มีไม่มี
เฮ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมกูเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวผมกูเนี่ย
คุยอะไรไม่รู้ไม่ห้าร้อยข้อความ
คุยเยอะอะ
จริงให้ดีเพราะว่าดีมากดปิดการเตือนแน่นอน
ผมได้คุยกับพี่แค่คืนนั้นคืนเดียวอะ
เนี่ยเบียวปิด
ได้
โอ้ยเดี๋ยวต้อง
ทุกวันนะเนี่ยเนี่ยทุกวัน
เอาเซ้งไปไหนอ่ะ
ตรงแรก
ข้อมือนี่
ก็ เออล็อกล็อกล็อกข้อมือหน่อยล็อกข้อมือหน่อยเออแล้วเวียง
ลงแล้ว
ตรง
เห็นแล้วเออสามสิบไป
เราได้อยู่นะรถถัง
ไปแพ้โดนนะ
อยากให้มันเกิดอยากให้มันเกิด
ลงแล้วลงแล้ว
เฮ้ยยังยังยังว้าว
ฝรั่งฝรั่งก็ฝึกงานฟอร์ม ดีมาก ดีโคตรดี ดีกว่า
อุ้ย
ส่งดีมาก
เขาบอกมาเนี่ยบอกแบบมา
ดีแบบ
อยากเป็นคนตัวใหญ่แบบ แล้วก็แบบไปซ้อมกับเขาทุกวันซ้อมซ้อมแล้วก็บอกมาเรารวมกันเอาแบบแขนมาแค่ไหนวะแต่เขาแบบต้องบอกยับบ้างเข้า คือแล้วพอเราจะง้างเขาดัน
เขาเห็นสบายแล้ว
เขาก็จะพูดมาวันนี้เนี่ยถ้าถ้าเป็นนักมวยนะ เขาบอกว่าเราพวกระบบนักกล้ามมันจะช้า ถ้าแบบเราอ่ะให้แบบว่าให้แบบยาวๆแล้วก็เสียบยับ
You you come you come.
แบบอย่าไปแบบว่า คือถ้าแบบว่าคือแค่ทำท่าเปิดนะเราก็เห็น
พลังกล้ามเนื้อออกมาแล้วดีนะ
Oh no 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 no. I will run from you. <laughs> I will run away for you.
หนักประมาณห้าสิบกดตัวเนี่ยที่ดึงเขา โดนหน้าโดนแทงเข้านะ เขาไม่รู้ว่าคนแก่
ยาว
เราอยู่ใน
One more, one more, one more.
แล้วลูกเขาแบบไม่แตกก่อน
So quick. You good? I think you very good at
สวัสดีครับ
หนึ่งสองสาม